你好你们好เจอกับคุณครูเนยอีกแล้วนะคะ ในห้องเรียนภาษาจีน วันนี้เราจะเรียนเรื่องใหม่กันค่ะ เรื่องที่เราเรียนวันนี้เป็นคำศัพท์ที่ครูเนย พูดบ่อยๆในคาบนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องใหม่ เรามาลองทบทวนตัวเลขกันดูค่ะจำได้ไหมเอ่ย一、二、三、四、五、六、七、八、九、十、十、十 จำได้ไหมคะ ลองทำตามลองทบทวนกันดูค่ะ พร้อมหรือยัง เราจะไปเรียนเรื่องใหม่กันแล้ว พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ที่น้องดูกันที่จอนะคะ วันนี้เราจะเรียนกันเรื่อง 课常用语课常用语หรือก็คือคำศัพท์ที่เรามักใช้บ่อยๆในห้องเรียน คำศัพท์ที่คุณเนยมักจะพูดบ่อยๆในห้องเรียนค่ะ มีแค่ไม่กี่คำค่ะ หรือก็คือ 课常用语คำศัพท์ที่ใช้บ่อยๆในห้องเรียนค่ะ จะมีคำว่าอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ คำแรกค่ะก็คือฉี่ลี่ ฉี่ลี่ หรือก็คือยืนขึ้น ถ้าน้องเห็นตามรูปการ์ตูนที่คุณเนยให้ดูนะคะ เป็นรูปเด็กกำลังยืนขึ้น ก็คือฉี่ลี่ที่คุณเนยจะพักพูดทุกครั้งเวลาคุณเนยเข้าคาบเรียน ฉี่ลี่ก็คือนักเรียนทั้งหมดยืนขึ้นนั่นเองค่ะ ฉี่ลี่ ฉี่ลี่ ลองอ่านตามกันดูค่ะ ฉี่ลี่ ต่อไปค่ะ คำนี้ก็คือชิงจั่ว ชิงจั่ว คุณเนยว่าน้องต้องจำได้แน่นอน ชิงจั่วก็คือนั่งลง พอเราฉี่ลี่เราก็ต้องชิงจั่ว ทั้งเรียนทั้งหมดชิงจั่วก็คือให้น้องๆนั่งลงนะคะ ชิงจั่ว ชิงจั่วจ่ายสวยเปลี่ยนลองพูดอีกครั้งนะคะ ชิงจั่ว ชิงจั่ว คำนี้ค่ะ เป็นคำที่ได้ยินทุกคาบ ได้ยินบ่อยๆ ตลอดคาบที่เราเรียน มักจะได้ยินคำนี้ค่ะ ก็คือ อันจริง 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 จำได้ไหมคะอ่ะคุณให้เวลาคิดนิดนึง ที่จริงไม่ต้องคิดมากเลย เพราะได้ยินบ่อยมาก อันจริงก็คือเงียบ เวลาน้องๆเสียงดังเห็นไหมคุณเนยมักบอก อันจริง อันจริง อันจริงก็คือให้น้องๆเงียบนะคะ อ่ะ อันจริง อันจริง ลองพูดดูสิคะ อันจริง เวลาใครเสียงดังอย่างเงี้ย ในคาบเรียนคุณเนยก็จะบอกว่า อันจริง อันจริง ก็คือให้น้องๆเงียบเสียงลงค่ะ อันจริง อันจริง คำนี้ค่ะ คำสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือ ตาคายชู ตาคายชู หรือก็คือการเปิดหนังสือ การเปิดสมุดนั่นเองค่ะ ตาคายชู ตาคายชูอาจจะเป็นคำศัพท์ที่ไม่ค่อยได้คุ้นชินไม่ค่อยได้ยินนะคะ แต่ยังไงน้องลองฝึกพูดกันดูนะคะ ตาคายชู ตาคายชู ลองฝึกพูดกันดูนะคะ ต้าเชิง ต้าเชิงเสียงดังๆค่ะอ่ะใจใจสวยเปี้ยลองพูดอีกครั้งค่ะ ตาคายชู ตาคายชู วันนี้ก็จบกันไปแล้วนะคะ เราจะเรียนกันทั้งหมดกี่คำเอ่ย ลองนับดูแล้วลองฝึกพูดตามกันดูนะคะ ง่ายๆค่ะไม่ยาก งั้นวันนี้คุณเนยก็เสียเคอหมดคาบเรียนค่ะ งั้น你们再见。